ถ่ายรูป
อุ้ยถ่ายรูปโอ้ย โอ้ยตัวมันเล็กเนาะ
เจ้าเด็กดี
เดี๋ยวมันก็ตัวใหญ่มันใหญ่กว่าเปอร์อยู่ถ้ามันโตอ่ะ ขี่หลังได้เลยแหละ
ไปดูตัวใหญ่เลย
โอ้มีตรงนู้นอีกเหรอคะ
เดินเข้าไปตรงเนี้ย ตรงๆเข้าไปเลยอยู่หลังอาคาร
โอ้ไปดูไหมไปดูตัวใหญ่ไหมแต่ตัวใหญ่เราเห็นบ่อยแล้วนะแม่ว่าตัวเล็กมันน่ารักดี
เอ๋มาวัน
จะไปดูตัวใหญ่เหรอ
แม่ตอนนี้มันต่อ
ฮะ
นี่ดูพี่มาแม่
เออ
แม่ตอนนี้มันได้แล้วก็แม่
เออจับดีๆนะ
ก็ห้ามจับ
อ๋อขี่หลังกัน เราเลี้ยงไม่ได้หรอกบ้านเราไม่มีที่เลี้ยงหรอก
นี่เขาจับหัว
เอ้าเหรอที่มันเดินในบ้านเหรอคะโอ้เขาเลี้ยงในบ้านได้ด้วยเปอร์
อันนี้มีโทรศัพท์แม่
ฮะ
แม่ตอนนี้มันได้ได้
อายุยืนด้วยนะเต่าอ่ะ แม่ตายแล้วใครจะเลี้ยงต่อฮะ อายุยืนอ่ะ อยู่นานมากเลยอ่ะ
นะ
อ่ะลองเปิ้ลลองนับใหม่ดิสรุปมันมีกี่ตัว ลองนับทีละตัวดิ
มันต้องกอดกันเนาะ
แล้วกอดกันนะอยากอยู่ด้วยกันนะ
มาจับหัวหน่อย แม่จับหัวนะ
<laughs>
ถ้าจับหัวแล้วมันเจ็บเหรอแม่ เจ็บ บอกว่า บอกเอาไปหัว อย่ามาท้องโน่ดู แม่ตอนนี้มันออกป่าแม่
หือ
ตอนนี้มันออกป่า
ออกไปไหนล่ะ
ออกมาข้างนอกแล้ว จับจับ อย่าเดี๋ยว ว่าหาตอนนี้ไม่
ไปยังกลับยังอ่ะ